ประตูจากอเมริกา
ประตูสั่งมาจากอเมริกา
คือด้วยความที่อยู่หลายคนต้องมีรถหลายบ้านหลายคัน
คือตอนแรกจะทำที่จอดรถ7คันแต่ว่าต้องการพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้น7คันมันไม่ได้มันก็ได้แม็กซิมัมที่แค่5คันก็ตอนนี้ก็ต้องเอารถไปจอดที่อื่นบ้างเพราะว่าแบบ
อ่า อืม อ๋อต้องเอาไปจอดที่อื่นบ้าง
ใช่ใช่พ่อบอกว่าไอ้บานนี้มันบานเท่าไหร่นะคะ 160,000 160,000
สามบานก็เกือบเกือบเกือบเจ็ดละ700,000ประมาณนะเกือบเกือบละ1M
อ่า
เฉพาะประตูทำไมประตูต้องแพงเป็นล้านน่ะ
คือมันเป็นพื้นเป็นประตูที่
ไม่รู้
ไม่รู้
แบบประหยัดพื้นที่ไงบางบ้านเนี่ยมันจะต้องสไลด์แล้วมันจะกินพื้นที่
ใช่ใช่ ใช่โอ้ยฉลาด
อ๋อ
แต่อันเนี้ยมันเป็น
เฮ้ย
flip ขึ้นมาด้านบน
ทำไมความรู้คุณสูงขนาดเนี้ย
แล้วเป็นประตูแบบสมัยผมอยู่ที่ฮอลลีวูด
ฮอลลีวูดที่แคลิฟอร์เนีย
ใช่ ฮอลลีวูดรัชดา มันเป็นแบบโรง garage แบบเมืองนอกไง
โอ้ยประมาณนั้น
มันก็คือมันเจ๋งต้องมีไฟตรงนี้แล้วก็
มันเจ๋งตรงไหนมีไฟ
อ๋อ
นี่ไง
ก็เหมือนกับว่ามันก็คงแบบว่าเวลาเราลง
มัน
อ๋อโอเค
ขึ้นรถอย่างนี้ป่ะ
แต่ถ้าวันไหนไฟดับปั๊บนี่ก็คือประตูเปิดออกบ้านไม่ได้
แขวนไว้ เรามีโซล่า
อ๋อ
มีอยู่ข้างบน